รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ เห็นไหมฮะว่าเรื่องราวของการใช้นวัตกรรมเพื่อทำให้เกิดการปลูกพืชภายในที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและเกินจะเชื่อเพราะเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว ระบบต่างๆ การออกแบบต่างๆ การใช้นวัตกรรมต่างๆนี่นะครับจะทำให้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่น่าตามกันต่อตามผมมาเลยนะครับ
ผักที่ใช้แสงประดิษฐ์ปลูกในห้องแอร์ระบบปิด
ครับ อ่า ครับ
ควบคุมให้เป็นห้องสะอาด
อ่าฮะ
ผักที่ปลูกในห้องแบบนั้น ผมเรียกว่าโรงงานพืชญี่ปุ่นเรียกว่า
อ่า
Plant Factory
อ่าฮะครับ
อ่า ผักที่ออกมาจากอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องล้างสามารถทานได้เลย
ไม่ต้องล้าง อ่าฮะ
เพราะว่าไม่มีฝุ่นในห้องไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง
อืม ใช่
นะครับ แล้วก็มีการควบคุม
อืม
environment ทั้งหมดทั้งแสง
อ่าฮะ
นะปลูกในห้องแอร์
เป็นระบบปิด
ระบบปิดผักที่ปลูกในระบบ Plant Factory เนี่ยรสชาติ
อ่าฮะ ครับ
จะดีกว่า
อืมข้างนอก
ข้างนอกหนึ่งไม่ขม
ไม่ขมอืม
กรอบกว่า
กรอบกว่า
รสชาติดี
เลอ
ฮะ
โอ้โหอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรที่อย่างนี้ไม่แห่มาปลูกอย่างนี้กันหมดเลยเหรอครับ
ก็ถ้าเขามาได้ก็น่าจะมานะ <laughs> น่าจะมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไงถ้าเกิดเราคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
<laughs> เออโอ้ ครับ อืมฮึ
มันคือเหมือนกับที่มีอยู่แล้วอะ
อ่า
ผมต้องล้มเลิกความคิดตั้งแต่วันแรกแล้วบอกถ้าเกิด
อ๋อ
output มันเหมือนกับที่เขาทำอยู่แต่เราต้องมาอยู่ในห้องแอร์ต้องเปิดไฟ้ให้มันพลังงานเท่าไหร่
อืม โอ โอ้โหใช่
จะไปทำทำไมอะ
ตอนนี้คือเราเป็น Smart Farmer ที่รู้วิธีปลูกที่แตกต่าง
ใช่ ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
แล้วสิ่งที่ได้คือ Product ใหม่
อืม เป็น Product ใหม่ด้วย
ใช่อย่างผักที่ได้เนี่ย
ครับ โอ
ผมไม่เคย้มองว่ามันเหมือนผักที่เขาวางขายกันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ถ้ามองถ้ามองตั้งแต่นั้นวันแรกเนี่ยไม่ทำก็ผักตลาดโลละร้อยยี่สิบ
อ่าฮะ อ๋อ ใช่ครับอ๋อ
ผมขายโลนึงหกร้อยกว่า
ฮะที่เห็นอยู่นี่เนี่ยนะฮะ
ใช่
โลละหกร้อย
ขึ้นบวก
บวกด้วยนะฮะ
ใช่
โอ้โหแล้ว
มีบางตัวเราขายถึงแปดร้อยบวกเช่น Baby Rocket
โอ้โห
ครับ
ครับวันวันนี้ปักธงตัวเราเองว่าเป็น Smart Farmer
Smart Farmer ที่มี Product ที่ไม่เคยมีมาก่อนอ่ะถ้า Product ที่ไม่เคยมีมาก่อนในตลาดผมกล้าพูด
อืม อ่า อ่าฮะ อ่า อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดว่าวิธีการปลูกแบบของผมไม่เคยมีใครทำผมไม่กล้าพูดเพราะมันมีคนทำแต่ในความเข้าใจผมคำว่า
ครับ อ่าฮะ อืม
Smart Farmer คือเอานวัตกรรมมาทำเกษตรครับ
อ่า เราก็เลยเห็นแล้วว่าสามารถนำเอาพืชผักสวนครัวมาประกอบกับเทคโนโลยีไฟฟ้า
ใช่ อ่าการให้แสง
การให้แสงเรียกว่าเป็นแสงประดิษฐ์
แสงประดิษฐ์แสงประดิษฐ์ ใช่ฮะแสงประดิษฐ์
คือผมไม่เคยได้ยินธุรกิจแบบประเภทประเภทนี้เลยนะครับสำหรับในประเทศไทยเนี่ย
อ๋ออ่าในเมืองไทยก็ถือว่าต้องเรียกว่าใหม่มากๆแล้ว
อ๋อ ใหม่มากๆเลยนะเนี่ยอืม
คนที่มาถึงระดับผมเนี่ย
เออ
ยิ่ง คนที่คนที่รู้จักคนที่กำลังทำทดลอง
อืม
research อาร์
อืม
แอนด์ ดี Lab อยู่เนี่ยผมว่ามันไม่ไม่
อืม
ไม่น้อยหรอกแต่คนที่ก้าวมาถึงตรงที่ว่ามี
เออ
Product ออกมาขายแล้วเนี่ย
นั่นสิ
ผมว่าน่าจะนับได้
แสดงว่ามีเหมือนอย่างคุณชิงชัยทำเหมือนกันถูกไหม
มี
มี
ผมว่าตอนนี้ในเมืองไทยที่มี Product ออกมาขายในท้องตลาดแล้วเนี่ยมีไม่น่าเกินสามรายผมเป็นหนึ่งในสามแล้วตอนนี้ผมเชื่อว่า
อืม อืม อืม
สเกลของโรงงานผมใหญ่ที่สุด
โอ้โหในแง่ของกำลังการผลิตด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ณวันนี้นะ
อ่าครับ ณวันนี้นะฮะครับอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าเราพูดได้เลยว่าผักนี้ไม่ได้พวกคือสารเคมีไม่มี
ครับ ใช่
ถูกไหมเพราะมันอยู่ในห้องอย่างนี้
ใช่ ผักที่ใช้แสงประดิษฐ์ปลูกในห้องแอร์ระบบปิด
ครับ อ่า ครับ
ควบคุมให้เป็นห้องสะอาด
อ่าฮะ
ผักที่ปลูกในห้องแบบนั้นผมเรียกว่าโรงงานพืชญี่ปุ่นเรียกว่า
อ่า
Plant Factory
อ่าฮะครับ
อ่า ผักที่ออกมาจากอย่างนั้นอ่ะ
อ่า
ไม่ต้องล้าง
ไม่ต้องล้าง
สามารถทานได้เลย
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่มีฝุ่นในห้องไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลง
อืม ใช่
นะครับแล้วก็มีการควบคุม
อืม
environment ทั้งหมดทั้งแสง
อ่าฮะ
นะฮะปลูกในห้องแอร์
เป็นระบบปิด
ระบบปิดอันนั้นไม่ต้องล้าง
อืม
แต่ผักแบบนี้อันนี้อย่างที่บอกมันคือเฟอร์นิเจอร์ปลูกผักผักที่ปลูกอย่างเงี้ยมันมีฝุ่นเพราะฉะนั้นต้องล้าง
อะไรเงี้ย อย่างเงี้ย อ่า ถูก โอ้ซึ่งจะต่างจากผักตาย
ฮะครับผม ผักที่เราตัดออกมาจากโรงงานพืชเนี่ยมันแพ็คในโรงงานพืชในห้องสะอาด
อืมฮะ อยู่ เรียบร้อยแล้วอืม
ออกมาเป็นถุงปิดมิดชิดส่งไปถึงห้าง
ครับอืม อ่าฮะ
อันนั้นซื้อกลับบ้าน
อืม
ทานได้เลย
ได้ได้เลยเอ๊ะได้ยินมาว่าผักนี่ยังหักกินอะไรกันแบบอร่อยอร่อยด้วยใช่ไหมฮะหรือว่าไงเออ
ใช่ ผักที่ปลูกในระบบ Plant Factory เนี่ยรสชาติ
อ่าฮะ ครับ
จะดีกว่า
อืมข้างนอก
ข้างนอกหนึ่งไม่ขม
ไม่ขมอืม
กรอบกว่า
กรอบกว่า
รสชาติดี
เลอ
ฮะ
โอ้โหอย่างนี้พี่น้องเกษตรกรที่อย่างนี้ไม่แห่มาปลูกอย่างนี้กันหมดเลยเหรอครับ
ก็ถ้าเขามาได้ก็น่าจะมานะ <laughs> น่าจะมาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไงถ้าเกิดเราคิดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย
<laughs> เออโอ้ ครับ อืมฮึ
มันคือเหมือนกับที่มีอยู่แล้วอะ
อ่า
ผมต้องล้มเลิกความคิดตั้งแต่วันแรกแล้วบอกถ้าเกิดเอาปุดมันเหมือนกับที่เขาทำอยู่แต่เราต้องมาอยู่ในห้องแอร์ต้องเปิดไฟให้มันพลังงานเท่าไหร่
อ๋อ อืม โอ้ โอ้โหใช่เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่เห็นผักอย่างนี้เข้าไปขายในช่องทางต่างๆเนี่ยถึงได้ตั้งราคาขึ้นไปถึงตั้งหกร้อยบวก
จะไปทำทำไมอะ ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ฮะ
เอางี้ตัวไหนแพงสุดครับ
แพงสุด
ที่มาจาก LED Farm
ตอนนี้ที่ตอนนี้ที่แพงสุดก็เป็นพวก Baby Rocket
Baby Rocket
แปดร้อยบวก
ยังถูกสุดนี่กี่บาทต่อโล
ตอนนี้ก็ kale kale คณะบีก็หกร้อยกว่า
หกร้อยกว่าเพราะฉะนั้นต่ำสุดหกร้อยสูงสุดแปดร้อย
ใช่ฮะใช่
คุณชิงชัยยังคิดอยากจะทำตัวอื่นที่มีราคาขึ้นไปมากกว่านี้อีก
อ๋อมันมีอีกตัวเรากำลังวิจัยอยู่แล้วก็
อืม อ๋อ
เสร็จสิ้นการวิจัยแล้ว
ฮะ
ตอนนี้รอแค่ว่าจะ
อืม
up scale ไปปลูกแค่นั้นเองคือที่เขาเรียกว่า
อ๋อ
Ice Plant เป็น
โอ้
พืชของแอฟริกาในใบมันจะมีเกล็ดน้ำแข็ง
อยู่บนใบ
ใช่ครับ
เลอ
ที่ฮ่องกงเนี่ย
อืม
นำเข้าจากฝรั่งเศสมาขายในฮ่องกงเนี่ย
ครับ
โลนึงสองพันห้าร้อยบาทแต่ว่าเมืองไทยไม่ใช่ไม่มีคนทำได้นะมันมีคนทำได้แต่ว่า
อ๋อ
มันควบคุมไม่ได้
มันควบคุมไม่ได้อ่า
มันบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดี
อ่า อ่า
หรือออกมา
อ่า
ปริมาณยังไม่เยอะ
ครับ
เพราะมันปลูกยาก ปลูกข้างนอกได้แต่ไม่ทั้งปี นี่คือข้อดีของ
อ๋อไม่ทั้งปี
Plant Factory
โอ้นี่เจออีกแล้วอืมครับ
ใช่นี่ตอนแรกที่เราตัดสินใจมันมีข้อดีอย่างนี้ไง
อ่า อ่า
ไปบอกทีมงานอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เฮ้ย ข้างนอกปลูกได้
อ่าฮะ
มันปลูกไม่ได้ทั้งปีนะ เพราะฉะนั้นข้อดีของโรงงานพืชคือ ปลูกผักที่ข้างนอกไม่สามารถปลูกได้ทั้งปี แต่เราทำได้ทั้งปี
อ๋อ
สอง เราสามารถควบคุมคุณภาพ
ครับ
ขนาด
อืม
รสชาติสารอาหารข้างในเหมือนกันทุกรอบการปลูก
อ่า อ่า ไอ้ทำมาถึงขั้นเนี้ยเห็นได้ข่าวว่าก็ได้รับรางวัลด้วยไม่ใช่เหรอ
รางวัลก็มีไอตัว Smart Counter ฮะได้ได้มาสองรางวัลก็คือ
อ๋อครับอ่าฮะ
Creator Award ของ Seven Innovation แล้วก็
ฮะ
Design Award ของ D-Mark
อ๋อของดีโอดีมาร์กนี่ถือว่าเป็นสถาบันในการออกแบบ
ใช่ ตอนนี้กำลังส่งไปชิงที่ ญี่ปุ่น G-Mark
G Mark อีกนะฮะอ่า
ใช่ครับแต่ว่าตรงนั้นยังไม่ประกาศผล
ครับฮะไอการได้รางวัลพวกนี้ของเรามานี่มันช่วยอะไร
ครับ ช่วยเรื่องใจอย่างเดียว เพราะจริงๆเอาจริง
<laughs> จริงเหรอ
ๆ มันไม่ได้ช่วยเรื่องยอดขายหรอกฮะมันก็อาจจะแค่ไปเคลมว่า
เออ เออฮะครับ อืม
คนไทยทำนะ
เอออย่างเงี้ย
ได้รางวัลแบบนี้นะ
อ่าฮะ
ครับ
ตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจเสียเงินเผาเงินเสียเวลาเปิดแอร์ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงวันนี้เนี่ย
เผาเงิน ต้องเรียกว่าเผาเงิน ฮะ ครับ
คุ้มไหมกับที่ผ่านไป
ตอนนี้เรียกว่าแบบเริ่มเริ่มแบบมันได้ทำเงินแล้วอะ
มันมามันทำกันแล้วใช่ไหม
มันทำเงินแล้วแต่ถามว่าคุ้มกับที่ลงไปไหมผมว่าก็ยังไม่ได้กลับมานะและอีกเรื่องหนึ่งที่คนจะเข้ามาทำอ่ะ
อ่า ฮะอืม อ่าฮะ อืม
ผมคิดว่าเขาต้องมีธุรกิจอื่นที่แบบ
อ่า
เอาเงินมาลงตรงนี้ได้อ่ะอย่างอย่างช่วงที่ผม
ใช่
สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปดอ่ะมันคือธุรกิจเดิมที่มีเงินที่มาทำไง
ครับ อ๋อถูกต้องถือว่าเงินเหลือจากตรงนั้นระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มาทำ
ใช่ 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 ใช่ครับใช่ฮะ
ลงทุนใหม่ แต่ที่คนทั้งสมมติคนไม่มีเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
มันมีอีกทางหนึ่งครับ
คือ
ทางรัฐ
อ่ะ
จ้างผมทำระบบให้
นี่ไงอืม
ถึงบอกว่าผมมี recipe ในมือไง ผมรู้ว่า
อ๋อครับอ่าฮะ
แสงแบบไหน
อ่า
สารอาหารแบบไหน
เข้ม
ควบคุม environment ในห้องแบบไหนจบที่บริษัทผม
จบที่ตรงนี้จบที่บริษัทเลย
ครับ อันนั้นคือทางรัฐ
อ่า
ถ้าคุณจะเข้ามาก็ตอนนี้ผมก็รับสร้างตอนนี้สร้าง
อ๋อ อ่าฮะ อืม
ให้คนอื่นด้วย
ครับแสดงว่าตอนนี้โมเดลที่คุณชิงชัยทำคือนอกเหนือจากจะเป็นคนทำ Product ออกมาเองแล้ว
ครับ
ยังทำระบบให้ด้วย
ใช่ขายขายระบบ
คู่กัน ขายระบบด้วยเพราะฉะนั้นฟังดูก็เป็นโมเดลใหม่
ใช่ ครับ
นวัตกรรมเองก็ใหม่
ครับ
แถมถ้าฟังคร่าวๆเนี่ยมันดูซับซ้อนพอสมควรแต่พอคุยแล้วเอ้ยมันเห็นมันเห็นชัด
ต้องคุยต้องคุยถึงจะรู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าองค์ประกอบคืออะไรแล้วทางเดินมาเก็ตการตลาดอะไรเราทำอะไรอยู่
มันต้องคุยเรื่องจะรู้อ่า ครับ อ่าฮะ โอ้โหดูมาถึงตอนนี้แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นยังไม่จบนะครับติดตามตอนต่อไปได้ใน BTimes